Key ไปไหน ความสัมพันธ์ไปไหน Key ไปไหน แล้วก็ relation ล่ะ อืม
กับ relation
อ่ะถ้ามองถ้ามองความสัมพันธ์แบบ composite มันยากอ่ะ ก็แตกความสัมพันธ์ออกมา อันเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย แตกออกมาเป็น entity แล้วก็เป็น relation ไปเลย เนี่ย แตกออกมาเป็น relation ที่ไปสัมพันธ์กับ member แล้วก็เป็น entity ที่เก็บข้อมูล ลิงก์ของ เอ ไอ คะแนน คอมเมนต์ แล้วก็เก็บ key ทำแบบนี้จะง่ายกว่า ถ้าเราถ้าเรามองมันซับซ้อนเกินไป เราก็บอกโอเค member หนึ่งคนอ่ามีรายการโปรดได้หลายรายการ เห็นไหม เราก็ได้ความสัมพันธ์แบบนี้นึกภาพออกไหมก็คือตัดจุดนี้ออกเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเอาทั้งหมดแล้วเราสมาชิกเขาเอามาใส่ต่อตรงนี้ อืมนั่นแหละหมายอันเนี้ยถูกแล้ว วิธีการเขียนนะถูกแล้ว โอเค member เขียนรีวิวใช่ไหมชื่อผู้ใช้เป็นของใคร ชื่อผู้ใช้เป็นของ member เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอามา มันจะมาก็ต่อเมื่อมันถูก mapping จาก อี อาร์ ให้กลายเป็นตาราง รีวิวอ่ามีวันที่เมนมีคะแนน
อืม
รีวิวก็แสดงว่าจะต้องมี ไอ ดี ของโพสต์ถูกไหมว่ารีวิววันที่เท่าไหร่อ่ามี key ของโพสต์นี้ด้วย เดี๋ยวพอ map เป็นตารางเดี๋ยวมันมาเองอ่าสมาชิกหนึ่งคนรีวิวได้กี่อัน หลายอัน
อืม
เห็นไหมพอเรากฎของการ mapping ตารางกฎของการ mapping ตารางนะ ต้องย้อนย้อนกันใหญ่เลยพวกเราเนี่ยกฎของการ mapping ตารางคือ key ฝั่ง one มาอยู่ฝั่ง many พอ key ฝั่ง one มาอยู่ฝั่ง many ก็แสดงว่าเดี๋ยวนะคะ key user ไอ ดี มาเองอัตโนมัติเห็นไหมหวานไม่ต้องใส่มาเลย user ไอ ดี จะมาเองอัตโนมัติเมื่อหวาน map เป็นตาราง
อืม
อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้จะเหลือตารางหนึ่งคือ member สองคือ admin สามคือ link เอ ไอ สี่คืออ่ารายการโปรดและห้าคือรีวิว จบยังยับเยินมากหน้าจอนี้
คิดว่าจบแล้วค่ะ
อ่ะคือหลายคนถามว่าระบบต้องการเบอร์เบอร์ไหน part ของอาจารย์อาจารย์ต้องการให้เราอ่ะออกแบบแล้วเข้าใจ สมมติเรามีมาห้าตารางเนี่ยเราเข้าใจบริบทงานของตัวเองไหมสิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจคือเข้าใจงานตัวเองก่อน แล้วมันไปสัมพันธ์กับหลังบ้านของเราไหมเพราะเราเรียนการทำซอฟต์แวร์ถูกไหมการทำซอฟต์แวร์ของเราเออเราพัฒนาไปแค่ไหนอ่ะแล้วทีนี้มาดูฝั่งนี้ฉันจะหมุนยังไงล่ะ อ่ะ ผู้ใช้งานทั่วไปแสดงว่าไม่มีแล้วถูกต้องไหม
ใช่ ก็ต้องเป็น
อ่ะก็จะ สมาชิก
ใช่
อันนี้เป็นผู้ดูแลระบบอ่ะเป็นนักพัฒนาก็ได้ ทีเนี้ยอ่าให้อะไรกับระบบบ้างอันนี้ก็ไปดูจากจากสิ่งที่เราจะเขียน อ่ะทีนี้จะให้ดูอีกอันหนึ่งเมื่อกี้เรามีกี่ตาราง
ห้าตารางค่ะ
อ่ะพอฉันหมุนมันก็หมุนด้วยแฮะแป๊บนึงนะเอ้าหลุดไปหายไปแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไปเอามาก่อนอย่าเวียนหัวนะพวกที่ดูอยู่นะห้ามเวียนไม่อนุญาตให้เวียนหัวห้ามงงด้วย
ห้ามงง อาจารย์ถ้างงมันห้ามได้เหรอคะ
ห้ามงง ห้ามงงเนี่ยเดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอปิดเลิกอันนี้ใช่ไหมไปลากลากลากเดี๋ยวก็จะเห็นว่าเออมันต้องเป็นแบบนี้แล้วก็ส่งกลับมาให้ดูก็ได้แล้วมันเอียงอ่ะทำไงมันเอียงแล้วถ้าอาจารย์หมุนมันก็จะหมุนด้วยไหมเนี่ย
อาจารย์น่าจะต้องลองดูแอบก็ไม่หมุน
มันหมุนไม่ได้
เอ้าในแชทหน้าจอมันไม่หมุนนะหมายหมายถึงตารางหนูว่าไม่หมุนแต่จออาจารย์นะหมุน
ใช่เฮ้ยแบบนึงอ่ะตั้งให้ไม่หมุนละไหนแท้
สู้ๆนะคะอดทนนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ๆเหมือนคำนี้เพิ่งพูดไปไม่กี่วัน
<laughs>
ต้องหมุนยังไงล่ะหมุนแนวนี้เหรออ่ะโอเคไม่ได้อะคือไฟล์หวานมันหมุนมาใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมเออไฟล์เรามันหมุนมาไงแล้วพอเรามาเปิดใช่ไหมมันก็จะกว้างๆไม่ไม่ใครเวียนหัวละจานนี่แหละเวียนหัว
ปันปันเอายาดมให้คุณแม่เร็ว
อืมเดินมาบอกว่าแม่หนูหิว
<laughs>
อ่ะทีนี้เมื่อกี้อะไรวะผู้ใช้อ่ะเอาง่ายๆเลยนะอันนี้อะไรอันนี้คืออะไรวะเนี่ยใช้หลักการไหนทำเนี่ย ใช้หลักการไหนทำใช้หลักการไหน มีห้าหน้าเหรอ ไฟล์นี้มีห้าหน้าเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะ มาดู มาดูความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เอาเราเอาแค่คนเดียวเลยนะ ตรงเนี้ยคือ member เนาะเมื่อกี้ ถูกต้องไหม
ใช่
member สมัครสมาชิกให้อะไรกับระบบ
ก็ต้องให้ชื่อให้ last name ให้อีเมลที่เราเก็บ
อ่าให้ข้อมูล
ข้อมูลส่วนตัว
อ่าให้ข้อมูลให้ข้อมูลสมาชิกใช่ไหม
ใช่
อ่ะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะ ข้อมูลอะไรไปเก็บที่ไหน
ไหลไปเก็บที่ข้อมูลสมาชิก
อ่าไหลไปเก็บที่ D หนึ่งที่เป็นข้อมูลสมาชิกใช่ไหมอ่าข้อมูลสมาชิกมาเก็บหรือเก็บในตาราง แสดงว่าเนี่ยคือตารางที่หนึ่งหนึ่ง relation เนี่ยพอเก็บแล้วปุ๊บประมวลผลเสร็จปั๊บส่งกลับไป อย่าลืมข้อความบนเส้นนะ อย่าลืมข้อความบนเส้นนะ ส่งกลับไป ส่งกลับไปบอกเขาด้วยว่า เอ้ย สมัครสมาชิกสำเร็จนะอ่ะเป็นรายละเอียดการสมัครสมาชิกถูกต้องไหม
อืม
อ่ะถูกต้อง เสร็จแล้ว พอสมัครเสร็จเข้าสู่ระบบได้เลยไหมหรือว่าต้อง log out ออกไปก่อนแล้ว login กลับมาใหม่
ล็อกต้อง login ใหม่ค่ะ
แสดงว่าพอสมัครเสร็จอะดีดออกไปเลยใช่ปะ
ใช่แล้วก็ให้กรอกไอ้นี่ใหม่
อ่า ดีดออกไปเลยนะ ถ้าสมมุติว่าพอสมัครเสร็จอะอ่ามันส่งมันส่งโพสต์ไปหน้าถัดไปอะสมมุตินะ เหมือนเวลาเราสมัคร login Facebook อะพอเราสมัครเสร็จปุ๊บมันเข้าสู่หน้าหน้าแรกของ Facebook เลยอะให้ต้องต้องส่งมา แต่ถ้าเราบอกว่าโอเค สมัครแล้วดีดออกไปเลย ดีดออกไปเลยนะ ไม่ส่งกลับก็ไม่ต้องมีเส้นนี้ บอกว่าโอเค
อ๋อแต่ แต่ถ้าสมมุติว่าก็ถ้าอย่างสมัครปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วมัน login เข้าให้เราอัตโนมัติอ่ะก็ต้องมีลูกศรที่ชี้จากสมัครสมาชิกไปเข้าสู่ระบบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ มันต้องส่งไง มันต้องส่งเสร็จแล้ว มันต้องมีอะไรมา
อ่า
get กับโพสไงอาจารย์ปิวสอนไปแล้วนี่ถูกไหมมันต้องส่ง user ส่ง
ใช่
password มา ถูกต้องไหมอ่ะประเด็นถัดมาสมมุติว่า login เสร็จแล้ว ไม่ใช่ สมัครสมาชิกเสร็จแล้ว วันนี้ยังไม่ login ก็ไม่ต้องมี ก็ไม่ต้องมีเส้นนี้ พอไม่ต้องมีเส้นนี้ปุ๊บ วันถัดมา member เนี่ยที่สมัครสมาชิกไว้อยากเข้าสู่ระบบ โอเค เขาป้อนอะไรให้กับระบบ username กับ password ใช่หรือไม่
ได้
เออ แล้วมันก็พา username กับ password ไปเช็คในฐานข้อมูลใช่หรือไม่
อ่าใช่ค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วมันก็ส่งมาบอกว่า เออ รายละเอียดเนี่ย ยืนยันนะ การ login อ่ะ ส่งกลับมา ส่งไม่รู้เราส่งอะไรกลับมา แล้วส่งกลับมาบอกด้วยว่า โอเค login สำเร็จ login แล้ว ทีนี้ login แล้วจะไปไหนต่อล่ะ อ่ะ สมมุติว่า login แล้วจะไปหาข้อมูล เอ ไอ ค้นหาข้อมูล เอ ไอ อ่ะต้องผ่าน process login ไหม
หมายหมายถึงว่าจำเป็นต้องเป็น member หรือเปล่าใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ หมายความว่าเวลาจะหาข้อมูล เอ ไอ เนี่ย เจ้าสมาชิกเนี่ยต้องล็อกอินก่อนไหม เวลาเราจะเข้าไป
ที่หนูคิด
ไฟล์ Facebook เพื่อน
ที่หนูคิดไว้คือ
ก่อนไหม
อ๋อ
ต้องล็อกไหม
ต้อง login ต้อง login ก่อน
ว่ามันก็ต้องมาทางนี้ไง
อ่า
มันต้องพา username กับ password มันมาด้วยไง ไม่งั้นมันจะมาได้ยังไง ถูกต้องไหม
อ่าค่ะ
เหมือนกัน เหมือนกัน เวลาจะเข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบแล้วจะแก้ไขข้อมูลส่วนตัว มันก็ต้องส่งมาถูกต้องไหมคะ มันต้องส่ง Data มา ตอนนี้เรากำลังพูดถึง Data แล้ว เราจะพูดถึง Action ที่เกิดขึ้นแล้ว
อืม
อืม แม้ถ้าสมมติว่ามันมีการส่งต่อกันมา ถ้าข้อมูลจาก process ที่หนึ่ง หรือว่า action ที่หนึ่งอ่ะจะส่งต่อไป action ที่สองอ่ะ ถ้ามันต้องส่งต่อกันมา เราอย่าลืมต้องส่งมันมาด้วยเนี่ย ต้องส่งมันมาด้วย เข้าใจหรือไม่
เข้าใจค่ะ
อืม นั่นแหละ อันเนี้ย อันเนี้ยอาจจะมองว่ามันเป็น process เดียวกันก็ได้ ยุบรวมมันเป็น process เดียวกัน
อืม
ก็ได้ อันนี้ก็เหมือนกัน อ่ะ อันนี้ยุบรวมเป็น process เดียวกันก็ได้ จะไปแตก process ย่อยก็ได้ หรือจะไม่แตกเลยก็ได้ เออ แล้วแต่ แต่ให้เราคือ ตอนเราทำโปรเจกต์จบอะโปรเจกต์ตอนเทอมสองอะเราต้องแตกอยู่แล้ว แต่ณตอนนี้อาจารย์อยากให้เราแค่เข้าใจบริบทของของระบบตัวเอง ที่มันเป็นแบบมินิมอลเนี่ยไหนลองดูลองดูซิว่าเราอะเข้าใจบริบทของงานเราอะมากน้อยแค่ไหนเนาะอันนี้ไปแตกมาใหม่หมดแล้วอ่ะทีนี้เราย้อนกลับไปดูที่ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามัน
สัมพันธ์กันไหมใช่ไหมคะ
เหมือน ใช่ มันเหมือนกันไหม กลุ่มอื่นดูไว้ด้วยนะ ถ้าอยากได้แบบเขียนลงไปให้เลยอ่ะ หลังจากวันนี้เห็นของเพื่อนเสร็จกลับไปแก้ของตัวเอง แล้วพากลับมาส่งจานอะก่อนสอบ ซี จี วันพุธ เออ พามาให้จันดู แล้วจะจารย์จะเขียนลงไปให้ในกระดาษของเรา เราจะได้กลับไปแก้ อ่ะ คราวนี้มาดู ดูนะ อ่ะ อันนี้ เราบอกว่าอันนี้คือหน้าของ Member ใช่ไหม ของสมาชิกที่จะเข้ามาใช่หรือไม่ เรามีอีเมล
ใช่ค่ะ
เรามีรหัสผ่าน เรามี เห็นไหมเรากรอกข้อมูลแค่สองอย่างเห็นปะ
เห็นค่ะ
เออ แต่ว่าใน อี อาร์ เรากรอกข้อมูลห้าอย่าง แสดงว่าไม่สัมพันธ์กันแล้ว ถูกต้องปะ ตัวหน้า ยู เอ็กซ์ ยู ไอ อ่ะจะเป็นตัวบอกว่า Data ที่เราใส่ลงไปอ่ะพอหรือยัง ทำไมเราต้องเรียนรู้วิธีการออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เพราะเราจะได้เห็นว่า เอ้ย Data ที่เราใส่เข้าไปในระบบนะ มันพอไหม ถ้ามันไม่พอแสดงว่าเราก็ควรจะเพิ่มช่องให้เรากรอกข้อมูลเพิ่มใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
อ่ะ ถัดมา อ่ะ เราบอกว่าเราค้นหา อ่ะ ปึ๊บ ประเภทของ เอ ไอ เติร์ดเติร์ดเติร์ด ChatGPT เว็บ เว็บของเราอ่ะ เป็นเว็บแบบ information retrieval ก็คือให้ข้อมูลกับบุคคล ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อ่า เนี่ย สมศรีเนี่ยมาจากไหน ในเมื่อตอนที่กรอกมาไม่ได้มีสมศรี เห็นไหม ตอนกรอกตอนสมัครสมาชิกเข้ามาเนี่ย คุณไม่ได้มีสมศรีนะ
อืม
เออ เราไม่ได้มีสมศรี และที่สำคัญคือข้างล่างเรามี Google กับ Facebook ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าเราจะต้องเก็บข้อมูลของบัญชี Google กับ Facebook เขาด้วยใช่หรือไม่ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องไปเพิ่มจำนวนคอลัมน์ที่เก็บข้อมูลไว้ใน อี อาร์ Diagram เนี่ย คุณสมศรีเนี่ย คุณสมศรีล็อกอินมาแล้ว แต่คุณสมศรีอ่ะไม่ได้กรอกชื่อมาในหน้าของการสมัครสมาชิกนะคะ
ใช่ค่ะ
อืมเนี่ย
แต่ต้องไปบอกคุณสมศรีแล้ว
อืม ไม่บอกคุณสมศรีนะ เนี่ยก็คือของเราอ่ะเป็นลักษณะของการ เอ่อ ให้ ให้ข้อมูลแล้วก็ให้คะแนน เขียนรีวิว ดังนั้นน่ะ ระบบมันไม่ได้ใหญ่ แต่ทำให้มันน่าใช้น่าสนใจ มีคำแนะนำ อ่ามีลิงก์เนี่ย มีการให้คะแนน ไหม คุณสมศรีให้คะแนน นี่อะไร แก้ไขข้อมูลส่วนตัว เนี่ย แล้วตอนแรกมาไม่ได้กรอก แต่มีแก้ไขซะงั้น แล้วเนี่ยมีการเก็บวันเดือนปีเกิดด้วย มีการเก็บเบอร์โทรด้วย มีการเก็บเพศด้วย เอายังไงคะ ข้อมูลที่เก็บมาตกลงเมื่อกี้พอไหม
ไม่พอค่ะ
เออ ไม่พอก็กลับไปทำเพิ่มนะจ๊ะ เนี่ย โอเค อันเนี้ยต้องเป็น อันเนี้ย เอ ไอ ด้านภาษา เอ ไอ ด้านสร้างสรรค์ เอ ไอ คาดการณ์ เอ ไอ สำหรับหุ่นยนต์ เอ ไอ ความบันเทิงในเกม ไม่เห็นตรงกับเมื่อกี้เลย ไม่เห็นตรงกับประเภทเมื่อกี้เลย ตรงไหม
ไม่ตรงค่ะ
เออ
เพราะว่าเราทำงานแบบไม่คุยกันเองค่ะ
เนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นแค่กลุ่มเรา มีละ มีหลายกลุ่มเลยที่ทำงาน แล้วที่แบ่งกันทำงาน แล้วไม่ได้ปรึกษากัน ไม่ได้คุยกัน
ใช่
อืม ใครจะเอามาให้อาจารย์ดูอ่ะ เอามาเป็นกระดาษกับเห็นเห็นของเพื่อนวันนี้แล้วกลับไปแก้ของตัวเอง แล้วปริ้นมาเป็นกระดาษ เอามาส่งให้อาจารย์ดูอ่ะวันพุธก่อนไปสอบ ซี จี แล้วอาจารย์จะตรวจให้เสร็จภายในวันนั้น
อาจารย์ถ้าสมมุติว่าหนูจะเอาไปส่งเงี้ยวันพุธหนูไปส่งตอนเช้าแล้วหนูไปส่งตอนหลังสอบเสร็จไม่ได้เหรอคะ
แล้ว ส่งก่อนก็ได้นะ
อ๋อแล้วตอนหลังสอบเสร็จหนูก็ไปเอากลับคืนมาดูใช่ไหมคะ
ว่างเพราะว่าเช้าบ่ายจะมีคุมสอบที่ตึกรปเราเอาไปเราเอามาส่งให้จันตรวจได้เลยจันนั่งว่างอยู่แล้วคุมสอบ
อาจารย์สอบห้องไหนคะ
รปสองศูนย์สี่
รปสองศูนย์สี่โอเค
ใช่แล้วเราสอบห้องไหนตึกวิทย์ใช่ไหม
หนูสอบน่าจะใช่ค่ะหนูจำตารางไม่ได้
เอาฝากป้าน้อยไว้ก่อนก่อนแปดโมงครึ่งฝากป้าน้อยไว้มีกันสิบห้าสิบสี่คนตรงนี้ถ้าจะให้อาจารย์ตรวจให้ให้ปริ้นมาฝากป้าน้อยไว้ก่อนแปดโมงครึ่งเนาะแสดงว่าวันนี้ของเราก็คือกลับไปแก้ทั้งใน part ของการออกแบบ อี อาร์ diagram อ่ะเอาง่ายๆเลยนะกลับไปแก้ อี อาร์ diagram กับ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ทำให้ อี อาร์ กับ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ มันสัมพันธ์กันแล้วหลังจากนั้นค่อยไปทำ Context Diagram กับ ดี เอฟ ดี พอพอเราเห็นพอเราทำ part ของ Context อ่า อี อาร์ กับหน้า ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เสร็จอะเราจะเห็นว่า Data มันพอหรือยังและนอกจากเราจะเห็น Data มันพอหรือยังเราจะเห็น Action ด้วยว่าถ้า User เข้ามาเนี่ย User จะมี Action อะไรพอเอา Action เนี้ยไปเขียน ดี เอฟ ดี ได้
ทำ อี อาร์ กับ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ค่อยไปทำ
ถูกต้อง อีอาร์
Database
เราจะเห็น Data ในระบบก็คือความสัมพันธ์ของ Data ในระบบ Data กับความสัมพันธ์เราเอา Data เนี้ย Data ที่เราเห็นเนี่ยเอามาทำ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เราก็จะเห็นว่าในหน้าจอเนี้ยหน้าหน้าจอเนี้ยเป็นที่ที่ต้องกรอก Data ของ Member เนี่ยพอหรือยังในหน้าจอเนี้ยที่ Member อ่ะต้องต้องทำการรีวิวหรือการให้คะแนนอ่ะ Data พอหรือยังถ้า Data พอแล้วตรงกับใน อี อาร์ แล้วก็จบแต่ถ้า Data ไม่พอก็กลับไปเพิ่มอยู่ใน อี อาร์ เห็นไหมอันนี้มีคะแนนมีรีวิวอ่ามีวันที่อ่ะพอหรือยังอะไรเงี้ยเราก็รู้แล้วทีเนี้ยพอเราทำเสร็จพอเราเห็นสมมุติว่าอ่าหน้าจอของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เราอ่ะมีมีฟังก์ชันการทำงานห้าฟังก์ชันอ่าสมมติเรามี ห้า เอฟ เราก็จะไปเขียนใน ดี เอฟ ดี แล้ว อ่ะว่าเอ้ยเนี่ย process ของเราอ่ะมีอะไรบ้าง process ของเรา process ที่หนึ่งจุดศูนย์มีอะไรหนึ่งจุดศูนย์แล้วส่งต่อไหมส่งต่อไปสองจุดศูนย์ไหม
อาจารย์ถ้าสมมติว่ามันส่งต่อหนูก็ต้องเขียนด้วยใช่ไหมคะว่ามันส่งต่อแบบอะไรมาบ้าง
ส่ง ถ้าส่งต่อถ้ามีการส่งต่อข้อมูลกันอ่ะ ก็ต้องเขียนจำได้ว่าตอนเรียนเว็บเรียนโพสต์นี่เรียนการส่ง Data แบบ post กับ get
ใช่ ใช่ค่ะ
เออเห็นไหมฉันก็เรียนมานานแล้วฉันก็สอนวิชานี้มานานแล้วฉันก็จำได้ว่ามันต้องมีนะแล้วก่อนอาจารย์ก็สอนวิชาเว็บ
แต่หนู หนูอาจจะต้องเรียนซ้ำอีกสักสิบปีค่ะจะได้จำได้ว่าต้องมีนะ
เออต้องมีนะเนี่ยไปทำตรงนี้ก่อน
ปีเดียวอาจจะไม่พอ
ทุกกลุ่มเลย แต่ถ้าสมมุติว่าทำเสร็จวันนี้ แล้วส่งมาให้ดูก็ได้ ไม่ติด เนี่ยได้ส่งมาได้ทุกวันเลย แต่เวลาส่งมาอ่าส่งเข้าไลน์กลุ่มก็ได้ แล้วก็ส่งมาเป็น พี ดี เอฟ ส่งมาได้ทุกวันเลย แต่ว่าถ้าส่งมาวันนี้ วันอาทิตย์จันทร์อังคารก็จะได้สภาพก็คือได้เป็นไฟล์กลับไปหน้าตาแบบนี้ยับเยิน แต่ถ้าถ้ามาวันพุธก็จะได้มาเป็นเขียนลงบนกระดาษ เลือกเอาว่าจะแบบไหนเพราะว่าไม่มีเครื่องปริ้นเครื่องปริ้นไปสู่สุคติแล้ว
โอเคค่ะ
อืมมีใครพร้อมจะถูกเชือดอีกบ้างไหม <laughs>
อาจารย์ถ้าสมมติว่าอย่างแบบว่าหน้าเก็บข้อมูลแบบ member อย่างเงี้ยหนูพอใจกับการที่แบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ มันเป็นแบบนี้แล้วหนูก็แค่ไปแก้ อี อาร์ ใช่ไหมคะไปเพิ่มว่าเราต้องเก็บอะไรบ้างในตารางนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อือหือแต่มันมันยังไม่พอนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันยังไม่พอค่ะ
เออ เรารู้ว่าสมศรีเป็นหน้าหมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วแต่คุณสมศรีจะตั้ง
อืมนั่นแหละ
เพื่อนๆมีใครจะส่งให้อาจารย์ดูอีกบ้าง